ปลั๊กไฟตามมาตรฐานมอกต้องมีอะไรบ้าง เวลาเลือกซื้อจะได้เลือกซื้อปลั๊กที่มีคุณภาพ สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย ข้อแรกต้องมีตามอกสองสี่สามสองขีดสองห้าห้าห้าและต้องสามารถสแกนแสดงข้อมูลผู้ผลิตให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ข้อ สองสำคัญที่สุดคือต้องมีตัวเบรกเกอร์ตัดไฟที่ได้มาตรฐาน ไอ อี ซี หกศูนย์เก้าสามสี่ ข้อ สาม วัสดุตัวปลั๊กต้องไม่ติดลุกลามไฟ ข้อ สี่ สายไฟต้องเป็นสายกลม และต้องมีมาตรฐานรองรับ ไอ อี ซี ห้าสามหกศูนย์สองสองเจ็ด ข้อ ห้า เต้าเสียบต้องเป็นขากลม สาม ขา และต้องมีฉนวนหุ้มที่ขาด้วย ข้อ หก ตัวปลั๊กต้องแสดงสัญลักษณ์ แอล เอ็น และสายกาวอย่างชัดเจน ข้อ เจ็ด ต้องมีม่านนิรภัยด้วย ข้อ แปด ต้องมีฉลากแสดงผู้ผลิต และข้อมูลของปลั๊กไฟแต่ละปลั๊ก ปลั๊กที่มีมอกและมีคุณภาพ จะต้องมีทั้งหมด แปด ข้อนี้ ส่วนปลั๊กในคลิปเป็นปลั๊กที่มีคุณภาพ และใช้งานได้อย่างปลอดภัยจริงๆ เผื่อใครสนใจปลั๊กตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์